อ่ะ มาดู Level สอง กันต่อเนาะ เหมือนเดิมเนาะ ใช้ ใช้ในวงเล็บเป็น subject โอเคเนาะ อ่ะ มาดูกัน W อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่ข้างล่าง เนี่ย ถ้าอยู่ข้างล่างก็เพิ่มมาอีก step หนึ่งคือ ย้ายไปอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ดังนั้นมันจะได้ ไม่เขียนโจทย์แล้วนะ เขียนวิธีเลยนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บ โอเค ย้ายไปคูณนะครับ ได้เป็น y คูณกับ w ลบ สี่ n เท่ากับ สาม n ลบ สอง y นะครับ อืม เอ่อ ทีนี้ w อยู่ตรงนี้ถูกไหม ต้องกำจัดตัวนี้กับตัวนี้ออกเนาะ จะย้ายไปเลยก็ได้นะ จะย้าย y ไปนู่นเลยก็ได้ แต่ทำงี้ก็ดีนะครับ เอาคูณไปงี้ก่อนก็ดีนะครับ ได้ y w นะครับ คือเหตุผลที่คูณไปเดี๋ยว เดี๋ยวพอทำท้ายที่สุดมันจะได้ได้รูปที่มันสวยกว่าแบบเมื่อกี้ แต่มันก็ถูกทั้งสองวิธีแหละ มันแล้วแต่นะครับ แต่ในส่วนตัวครูชอบแบบนี้มากกว่า สี่ n y นะครับ ชอบมากกว่าเพราะมันสวยกว่า สาม n ลบ สอง y นะครับ อืม ก็เรียนรู้ไว้ทั้งสองวิธีนะครับ อ่ะ W W อยู่ตรงนี้เนาะ แสดงว่ากำจัดตัวนี้กับตัวนี้ออกเนาะสองตัว กำจัดตัวลบก่อนเป็น y w ย้ายเป็นบวกนะ นะครับ สาม n ลบ สอง y บวก สี่ n y เห็นไหม ย้ายเป็นบวกเห็นปะ เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือ y ตัวเดียวที่จะต้องกำจัดนะ กำจัดตัวนี้ไปนะ w เท่ากับ สาม n ลบ สอง y บวก สี่ n y เนี่ย ย้าย y ไปหารไง มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ มันจะสวยกว่าอีกแบบหนึ่ง โอเคนะ ถ้าอยากทำแบบนี้นะครับ เอา เอา w ไว้ข้างบน โดยการเอาไปคูณเนาะ แล้วก็คูณ คูณเข้านะครับ แล้วค่อยย้าย โอเคนะ อ่ะ ต่อไปข้อ B อยากให้ B อยากให้ V เป็น subject อยู่ตรงนี้เนาะ ก็เอา V คูณให้หมด อ่ะ เอา ไงดี อ่ะ สอนวิธีที่รัด รัดขึ้นหน่อยแล้วกัน น้องครูเห็นตัวนี้ อืม มันรัดไหมอ่ะ ไม่รัดอ่ะ ถ้ากำจัด v เฉยๆนะครับ กำจัด v เฉยๆมันจะไม่สวย ข้อนี้นะ อ่ะ โจทย์เขียนโจทย์ก่อน หนึ่งส่วน u เท่ากับ หนึ่งส่วน f เนาะ จะ จะทำให้ u ทำให้ v ตัวนี้อยู่ข้างบนนะ ครูก็ต้องทำอย่างนี้ คูณด้วย uv คือกำจัดตัวนี้ไปด้วยเลยอ่ะ มันจะ มันจะสวยกว่า โอเคนะ ก็ต้องคูณฝั่งนี้ด้วย โอเคนะครับ อ่ะ ดูซิได้เป็นไง ได้เป็น เอาตัวนี้คูณตัวนี้เนาะ u ตัด u เหลือแค่ v บวกกับตัวนี้คูณตัวนี้ v v ตัด v เหลือ u นะครับ เท่ากับ u v ส่วน f อืม เนี่ย มันไม่สวย มันเหลืออย่างเงี้ย มัน มันได้นะ ย้ายไปได้ แต่ว่ามันไม่สวย เอาใหม่ หนึ่งส่วน u บวก หนึ่งส่วน v คูณด้วย สามตัวเลย เอาสามตัวเนี้ยมาคูณ คูณ u v f เท่ากับ หนึ่งส่วน f แล้วก็คูณ u v f เหมือนกัน อ่ะ ดูซิสวยยัง คูณตัวนี้ได้ตัด u ออก v f บวกกับ คูณตัวนี้ตัด v ออก u f เท่ากับ อืม เนี่ยตัด f ออกเนาะ เหลือแค่ u v เออ อย่างเงี้ย สวย นะครับ สวยแล้ว ทีนี้มี v สองตัว เห็นไหม subject subject v ให้ v เป็น subject นะครับ และมี v สองตัว เนี่ย ก็เข้าอีล็อกเดิมครับ ย้ายมาอยู่ด้วยกัน พอเดี๋ยวเราจะรวบเป็นตัวเดียว นะครับ อืม สับที่กันนี้หน่อยไม่เป็นไร เนี่ยรวบเป็นตัวเดียวเนาะ ได้เป็น เอ่อ f ลบ u v ย้ายนี่ไปด้วยเลยนะ ลบ u f อืม อ่ะ นี่คือตัวที่เราต้องการ เห็นไหม งั้นต้องกำจัดตัวนี้ออกไป เนาะ v เท่ากับ ลบ u f ส่วน f ลบ u จบข้อนี้ ข้อนี้ยากนิดนึงตรงที่ว่า คือจะย้าย v เลยก็ไม่ได้ เพราะย้าย v ปุ๊บมันจะไปติดตัวนี้ มันผิดหลักการ อืม ผิด ผิดหลักการทำนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีตัวส่วนเนี่ย แนะนำให้กำจัดตัวส่วนให้หมดก่อน โดยการคูณ คูณด้วยสามตัวนี้เข้าไป ทำเถอะ ไม่ออกหรอกข้อนี้ โอเค ต่อ ข้อ C ต้องการ R นะ R อยู่ไหน อยู่นี้ อืม ก็ เนี่ย ถ้ามีตัวส่วนเนี่ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกคูณด้วยร้อยก่อนเลย ให้ ให้มัน มันจะสวย ถ้า ถ้ากำจัดตัวส่วนได้มันจะสวยดูนะ อืม ถ้าเราคูณหนึ่งร้อยเข้าไปทั้งสองข้าง นะครับ ฝั่งซ้ายจะได้เป็น หนึ่งร้อย i เท่ากับ เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็ต้องไปคูณตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ อ่ะ ฝั่งยังไม่คูณดีกว่า เขียนใหม่ก่อน คือถ้าเกิดคูณคูณได้เลย แต่เราอะคูณไม่ได้ หนึ่งบวก อาร์ ที ส่วนหนึ่งร้อย ครูเอา p กับหนึ่งร้อยมาอยู่ด้วยกัน คูณด้วย หนึ่งร้อย p เห็นไหมอ่ะ ทีนี้ต้องเอาตัวนี้ไปคูณสองตัวนี้ หนึ่งร้อย i เท่ากับ หนึ่งร้อย p บวกกับ r p r t นะครับ หนึ่งร้อยมันตัดกับตัวนี้ไปไง มันก็ มันก็จะเหลือสามตัวนี้ โอเคไหม อ่ะ มาดูกัน R เราไปอยู่ตรงไหนแล้ว R เราไปอยู่ตรงนี้ ดังนั้นไอตัวเกะกะคือตัวนี้ สามตัวนี้กำจัดไปให้หมด นะ สามตัว กำจัด หนึ่งร้อย พี ก่อน ได้เป็น หนึ่งร้อย ไอ ลบ หนึ่งร้อย พี เท่ากับ พี อาร์ ที เหลือ สอง ตัวนะครับ ตรงนี้ครูเขียนใหม่นะ เขียนใหม่เป็น พี ที อาร์ นะครับ พี ที อาร์ กำจัด พี ที เลยย้ายไปหารนะครับ ได้เป็น R เท่ากับ เขียนสลับข้างนะ เนี่ยมันจะสวย ถ้ากำจัดตัวส่วนก่อนมันจะสวยทุกทีเลยนะครับ ข้อดี กำจัดตัวส่วนก่อนนะครับ ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก กำจัดตัวส่วนก่อน กำจัดตัวส่วนโดยการคูณสองลบ z ไป คูณสองลบ z ทั้งสองข้าง จะได้เป็นไรอ่ะ อืม ต้องการ z นะ Z มีสองอันนี้ยากนะเนี่ย ซับซ้อน Z มีสองตัวนั้นต้องกระจายก่อน เดี๋ยวเอามาอยู่ด้วยกัน อืม นี่ สองตัวนี้มี z เอามาอยู่ด้วยกัน อืม ย้ายไป ย้ายทีเดียวนะ อันนี้ย้ายไปด้วยนะ ย้ายสลับกันนะนะครับ อ่ะ อันนี้พิเศษหน่อย เนื่องจากเป็นบวกเอาไปข้างหน้า มันจะได้สวย ครูเรียงพจน์เลยนะ z เนี่ยพอกำจัดตัวส่วนก่อนมันจะสวย มันจะสวยทุกที จบ ข้อ y อ่ะ ต้องการ x นะครับ เขียนโจทย์หน่อย เอ่อ คือถ้าเกิดมันไม่ ไม่มีรูทอะ ถ้ามันไม่มีรูทนะ อย่างเงี้ย มันก็สบายใช่ปะ ถูกไหมครับ แต่ที่มันไม่สบายเพราะมีรูทใช่ปะ ถูกไหม อ่ะ สมมติเอารูทออกเนี่ย กำจัดอะไร กำจัดสี่ ย้ายไปบวกจบเลย แต่เผอิญมันมีรูทไง ดังนั้น สิ่งแรกที่ทำคือกำจัดรูทก่อน กำจัดยังไงรูท ยกกำลังสองมันซะ นะครับ แต่อย่าลำเอียงทำสองข้างนะครับ ทำข้างซ้ายต้องทำข้างขวาด้วย เป็นกฎต้องจำกฎให้ได้ กำลังสองกับรูทมัน มันเจ้ากันไปนะครับ ได้เป็นสี่บวก x งั้นได้ x เท่ากับ y กำลังสองลบสี่ จบข้อนี้ อ่ะ ต้องการ G เหมือนเดิม มันข้อนี้มันเกะกะ root นะครับ เกะกะเครื่องหมาย square root ก็กำลังสองมันซะ กำลังสองซ้ายกำลังสองขวา ได้เป็นไร t กำลังสอง เท่ากับ สี่ พายกำลังสองเนาะ เพราะมันต้องคูณนี่ คูณนี่ แล้วก็คูณนี่ด้วย คูณกับ L ส่วน G ต้องการ G อ่ะ G อยู่ข้างล่างก็เหมือนเดิม ย้าย G ก่อน ย้าย G ก่อนนะครับ ได้เป็น จี ที กำลังสองเท่ากับ สี่ พายกำลังสอง L อะไรเกะกะ ตัวนี้เกะกะเนาะ ต้องกำจัดออก G เท่ากับ จบ สี่ข้อ โอ้โห เหลืออีกตั้งสี่ข้อ อ่ะ ต้องการ A ก็คือตัวนี้เนาะ ก็ย้ายตัวอื่นไปหมดเลยนะครับ ย้ายตัวนี้สามตัวนะครับ ย้าย B กำลังสองก่อน ต่อไป ตรงนี้ครูเขียนใหม่นะ ครูเขียนใหม่เป็น เพราะครู เพราะมันต้องการ ต้องการ A ครูจะเอา A ไว้ข้างหลัง อย่างนี้ครูเพราะว่ามุมมองมันคือตัวนี้คูณกับตัวนี้ไง โอเคนะ ลบ สี่ ซี เอ เนาะ อืม เนี่ย ตัวนี้ย้ายไปหารเลยจบ อ่ะ เขียนเหมือนเดิมก่อน ย้ายไปหารเนาะ ย้ายไปหารก็ไปอยู่ข้างล่าง เอาลบไปตรงนี้ จบ U ต้องย้ายอย่างอื่นให้หมด ย้ายสองตัวนี้ ย้าย สอง เอ ก่อนเนาะนะครับ อืม อ่ะ ย้าย U ย้าย V ต้องการ U ดังนั้น อ่ะ ทีนี้เหลืออะไร เหลือลบกับเหลือสองตัวนี้ เหลือลบกับสองนะ จัดการลบก่อน อ่ะ เขียนให้สวยๆหน่อย อืม ต่อไปเหลืออะไร เหลือสอง สองตัวนี้ต้องกำจัดออก กำจัดสองที่เป็นกำลังยังไง ด้วยการถอดรูททั้งสองข้าง งั้นฝั่งขวาก็ได้อยู่ ฝั่งซ้ายถอดรูทไม่ได้หรอก ก็ไว้งี้เลย จบ ต้องการ x อ่ะ x มีสองตัวด้วย x อยู่ข้างล่างด้วย ย้ายไปคูณก่อน ใช่ไหม เหมือนเดิมเลย x มีสองตัว กระจายก่อน เนี่ย กระจายแล้วเอามาอยู่ด้วยกัน ย้ายเป็นบวก ไอ้นี่ย้ายไปนี่ ย้ายเป็นลบ เดี๋ยวตรงนี้ผิดต้องเป็น yx สิ อืม โอเค ดึงตัวนี้ออกเนาะ ตัวที่เหมือนกันเอาไว้นอกวงเล็บ ตัวที่ไม่เหมือนกันไว้ในวงเล็บ ตัวนี้ทำให้สวยได้เนี่ย เพราะเดี๋ยวมันจะมาคล้ายตัวนี้ ทำให้สวยดีกว่า จบ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ย้าย อืม ประมาณนี้ อ่ะต่อไปต้องการ n เนาะคือตัวนี้ เห็นรูทกำจัดรูทก่อนนะครับถ้าเห็นรูทพยายามกำจัดรูทก่อน ยกกำลังสองทั้งสองข้างนั่นเอง อ่ะต่อไป ย้ายตัวนี้เนาะ เหลือแค่สอง สองอันนี้ใหญ่ๆละก็ลบตัวนี้ก็ออกก่อน ทีนี้ณจุดนี้เหลือแค่ลบกับสองกับกำลังสอง กำจัดลบก่อนเอาไปคูณทั้งด้านซ้ายเนาะ ได้เป็น ไอ้นี้ครูเขียนรวบเลยนะเขียนรวบนะครับได้เป็น a s กำลังสองส่วนสี่ a กำลังสองแต่ทีนี้มีลบด้วยเอาลบไปคูณด้วยเนาะตรงนี้กลายเป็นบวก งั้น n กำลังสองจะเท่ากับ ประมาณนี้